วันนี้จะทอดปลาเค็มไปฝากป๋าโน้ตกับครู แล้วก็พี่พันธ์นะคะ ปลาเค็มร้านะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ กินเลยพวกสูกินข้าวเลย เหลืองแหละ
อายุที่มาลูก
อายุอะไรอีกก็ไม่รู้
มาลูกเลย สองคน
มันมีตั้งหลายลูก แต่คนมีสองลูกก็ยังอยู่พายุหลายลูกก็ไม่กินไม่อยู่
ก็
น่ากินน่ากินน่ากินอยู่นี่
เออ
เดี๋ยวอีกสักหน่อยนึงให้เหลืองๆกรอบ
หัวเขา
กรอบนอกนุ่มในค่ะ ใน Shopee ยังมีได้ทุกคน ตอนนี้ของเราไม่ขาดแล้ว จะมีขายทุกวันแหละ แต่เราจะทยอยลงวันละ100 200เอาค่ะ
โอ้
ทยอยลงจะได้กินกันทั่วๆหนานะคะ
เอาลองว่า
โอเคเดี๋ยวมาดู เราก็มาทำโน่นนี่นั่น อันนี้เขาเนี่ยครูก็ได้
อืมปลาเค็มเหรอคุณแม่
ปลาเค็มร้าค่ะยังไม่ได้
เดี๋ยวทอดมากิน
จ้ะ
ยำไป คนละตัว
มันไม่เข้า
คุณแม่ตัวนะ
จ้ะ
ป๋าตัวพี่พันตัวพอดีอันนี้เดี๋ยวให้พวกเองเราจะยำให้ อ่ะให้พวกเองก่อนไป นี่ตก อยากได้น้ำมันไหมล่ะอยากได้น้ำมันเดี๋ยวตัก
ไม่ต้องแล้วจ้ะ
ข้างหลัง ข้างหลังราดอ่ะ
ได้ไหม
กินแล้วไม่พอใจมันเรื่อง
อืม
ซ้ำนี่แหละ
ต้องถึงมะนาวนะคุณแม่
ต้องถึงมะนาว
จ้ะ มะนาวถึง ยำปลาเค็ม
คือยำมันง่ายๆชอบมากก็ใส่มากหรือบางคนก็ตัดน้ำตาลก็แล้วแต่ค่ะ ไม่ตัดก็ได้ ไม่ตัดดีกว่าอร่อย แต่บางคนเขาก็เอา น้ำตาลมาตัด มือไม่มีแรง จีนี่แหละเฮ้ย บีบมะนาวละเฮ้ย เริ่มอ่อนแรงเลยเด้อ มือเริ่มอ่อนแรงกินเลยแล้วกันนะปลาเค็มอ่ะ มะนาวต้องมะนาวหน่อยนะ
จ้ะ
จังแซ่บจังหอม
มะนาวบ้าน
โอ้ผู้ใดสิเอานำ
เอาแล้ว
อ่ะสต็อปก่อน
เลย
ทอดหรือยัง ยังไม่ทอด น่าสมมั้ง
เรียบร้อย แค่นี้เลย
จ้ะ
เราใส่ชูรสกับบีบมะนาวไปแล้วเรียบร้อย
ใช่เจ๊ก็น้ำปลาหวาน
อืม
มันกินอะไรเนี่ย
พี่ชอบกินหัวฝรั่ง เนี่ย
ใส่มะกรูดหั่นนิดนึงค่ะทุกคน
เผาด้วย เผาไฟอ่ะ
กลิ่นหอมเนาะ
นี่ พริกเผาหวาน
ของพี่ลงนะตัวพี่ลง เพราะรสชาติก็แบบคนภาคกลางอะ ซื้อมาที่มาแกะสูตรซะหน่อย <laughs> แกะขำใหญ่เลย Sunaree เรียบร้อยโอเค เรียบร้อยนะคะทุกคน ยำปลาเค็มค่ะ ปลาเค็มร้า เดี๋ยวปลาเค็มสองตัวเดี๋ยวจะลองแกะเดี๋ยววันที่ 12เพื่อนมาจากฝรั่งเศสเดี๋ยวจะแกะหั่นแล้วทอดยำให้เพื่อนกินดูดิ มาลุ้นกันนะคะว่าเน่าหรือไม่เน่า <laughs> มึงว่าเน่าไม่นายไม่เน่าหรอกเนาะ
มันน่าหรอก
จับดูแข็งตักๆเลยเนาะ แบบเนื้อมันแข็งมันรัดตัวมันถึงเกลือ เพราะว่ามีบางคนทักมาว่าเกลือน้อยเราก็ใจเสือเลยใจเสือ เป็นไงอร่อย
ยังไม่ได้กินเลย
นะเป็นไงท้องอ่ะ สองท้องไม่ได้กินเนี่ยจะตักท้องไปก่อนแหละ มาตรฐานพีทองอยู่แล้ว
อืมยังไม่ค่อยเค็มเลย
ยังไม่ค่อยเค็ม
ก็เป็นเพราะมะนาวเหรอ
คือเก่า
นัวน่ะ
โอ้ พอแล้วลูกพอ
มันไม่